สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ดึกดื่นชวน React ค่ะกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official วันนี้ค่ะ <laughs> เราจะลองทำ React ที่ไม่ค่อยมีคนทำ กันนะคะ แต่ว่าก็ได้ inspiration มาจาก มีคนไป React นะคะ ก็คือ MV เป็นเพลงพี่มีกับทางอัลบั้ม ทีเนี้ยดิฉันนะก็ต้องบอกตรงๆว่าดิฉันได้โดนคาเลนกับพี่จองตก ทุกๆ EP เลยนะคะแล้วก็ที่สุดก็คือตลกขำมากในทุกๆ EP วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะอยากแบบ ชวนทุกคนค่ะมาฟังเพลงของคาเลน Toxic Toxic ที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะใน vlog ของคาเลนนะคะแล้วก็พี่จองวันนี้ก็เลยแบบจะลองมาเปิดฟังดูว่าเฮ้ย ถ้าสมมติว่าเพลงเต็มๆอ่ะ ของเขาอ่ะ เราเชื่อว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนได้เปิดฟังแน่ๆ ต้องถือว่าเป็นคนที่มาแรงสุดๆนะคะสำหรับวงการ vlog แล้วก็แบบ YouTube สายท่องเที่ยวนะคะต้องวันทุกวันนี้ต้องชั่วโมงนี้ต้องคาเลนแล้วก็พี่จองแล้วก็พี่จูดี้นะคะล่าสุดก็คือไปจับปูจับปลาจับกุ้งจับหอยอะไรกันแบบฉ่ำเวอร์วันนี้นะคะก็เลยจะชวนทุกคนมาดูกัน นะคะสำหรับ reaction เพลงดีกว่านะเพลงของคาเลนซึ่ง CULLEN HATEBERRY เราก็ไปลองแบบไปเปิดดูนะเขาแบบเฮ้ย ดิฉันเพิ่งจะรู้ว่าเขามีเพลงเยอะมาก ทุกคนเขามีเพลงของเขาอยู่เยอะมากนะ อ่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดู เนี่ยเขาเคยแบบเนี่ยคาเลน แต่ดิฉันอยากรู้อะว่าเขาทำกับเพื่อนเขาหรือว่าของเขาเองอะคือเขาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงอันนี้ get แต่ว่า เขาอะทำเพลงเยอะไหม เยอะ เนี่ยค่ะ CULLEN HATEBERRY คนดูเยอะอยู่เด้อ เพราะฉะนั้นเรามาดูอันที่แบบยอดวิวเยอะๆดีกว่าเนาะคือเราฟัง Toxic Toxic ก่อนไหมนี่ดิฉันได้ไปแอบเปิดเมื่อกี้หนึ่งทีก็เลยทำดีกว่า reaction ปะ4 4 4.4 แสนนะคะไปค่ะ4 3 2ไป
ลูกค้าทุกคนคาดหวังกินของอร่อย
โอ้ยขอโทษค่ะทุกคนค่ะดิฉันขอโทษค่ะ
ทุกร้านจึงทุ่มเท
ดิฉันไม่ได้ พรีเมียมเท่าไหร่
พิถีพิถัน
ไม่ได้พรีเมียมมาก
เสิร์ฟเพื่อความอร่อย
คาร์เนชั่นขอเป็นหนึ่งในส่วนผสมของ
ขอบคุณคาริชั่นนะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะชั่วโมงนี้ มาค่ะทุกคนค่ะกับ CULLEN HATEBERRY เป็นจะ Toxic มาค่ะ มา
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me
คือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ เพลงที่ให้คนอื่นมาร้องเหรอ
to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your Games you got me no night.
อุ๊ยอยากเปิดซับไตเติลไปด้วยอ่ะ
Don't need my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies.
Toxic
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies.
Toxic
Toxic, toxic, it's not just a rebound.
เธอติดหู มาก เป็นเพลงที่แบบ
I wanna run, but you keep me so tight,
ตอนแรกฉัน คิดว่าเฮ้ยทำไมเขาถึง ใช้เพลงใน
so tight.
M Video วะ เพราะว่า YouTube อ่ะ มันก็จะไม่เปิดรายได้ ถ้าสมมติว่าใช้เพลงคนอื่น ถูกไหม แต่ว่า อ๋อ ต่อให้เขามาเป็นเพลงไปคอในคลิปอ่ะ ยังไงมันก็ยังสร้างรายได้ดึงกลับมาใน HATEBERRY อันนี้อยู่ดี ถูกไหม ถ้าวิดีโอเขาโดนแบบโดนเพลงลิขสิทธิ์อ่ะ ถูกปะ แปลว่าเขาก็คือยังไงก็ได้ทั้งสอง YouTube Account ฉันไปคิดแทนเขาเออวิดีโอมันก็ติดเหลืองสิ มันก็เพลงมันก็ เป็น
There's no way I can save me.
แบ่งรายได้ อ๋อ มันก็เป็นรายได้ของเขาอยู่ดีเออเป็นเพลงเขา
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a toll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me
คือเป็นเพลงที่
alone.
เปิดในรถ ตอนเช้า
I don't wanna play your games, you got me no night.
อ่ะ คือแบบวันนี้แล้วนึกถึงนักคาเลนและพี่จอง
Don't need my broken heart, don't get in my mind.
คือแบบ สวัสดีครับ วันนี้จะพร้อมจะออกไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies.
Toxic toxic
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies.
toxic toxic
Toxic, toxic, it's not just a rebound.
คือมันติดหูเกิน
I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
คือต้องบอกว่าเหตุผลที่เราชอบคาเลนใช่ไหมคะ เราชอบความแบบ humble ของเขาอะความ humble คือความนอบน้อม ความแบบค่อยๆทำ ความโก๊ะความแบบ เราดูเขาแล้วเราก็ยิ้มอะทุกวันนี้คือเขาเป็นเพื่อนกินข้าวค่ะทุกคน เราก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นมีคาเลนเป็นเพื่อนกินข้าวกันอยู่ในหลายๆอันใช่ไหมคะอ่ะลองดูอันนี้หน่อยเพลงล่าสุด Where Did You Go แล้วไม่รู้ว่าจะเคยได้ยินไหมอะแต่ว่าดิฉันน่าจะไม่เคยได้ยิน หรือว่าเขาเอา ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูคอมเมนต์สิ I love this song เปิดฟังทุกวันเลยค่ะตอนขับรถเอ้ยทุกคนฉันชอบที่ทุกคนอะรักคาเลนแล้วทุกคนเปย์คาเลนด้วยอะอันนี้คือเป็นความ success ของคนที่เป็นยูทูบเบอร์และคนเป็นครีเอเตอร์นะ คือแบบได้รับการ support จริงๆอะนี่คือแบบเป็นอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าแฟนคลับคาเลนคือคนที่
Remember the days we were young, wild and free,
หูฉันชอบเพลงม้วนนี้มาก
basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
เคลนเอาเพลงนี้ไป ใส่ใน YouTube Vlog หน่อยแล้ว
Take me back once more.
Summer love, sweet joy.
อยากรู้อะพี่จองทำอาชีพอะไรอะ
Where did you
คาเรนเป็นโปรดิวเซอร์เพลงถูกปะพี่จองทำอาชีพอะไร
Where did you go?
เพราะว่าทุกครั้งพี่จองจะเป็นคนควักเงินจ่ายถ้าสมมติพี่จองกับคาเรนอยู่ด้วยกัน
Where did you go?
พี่จองทำอาชีพอะไรพี่จองดูเป็นผู้ชายที่รวยคนหนึ่งโคตรแบบโคตร upbeat inspiring อ่ะคือแบบฟังแล้วแบบรู้สึกดีรู้สึก feel good อ่ะคือบางทีนะเราว่าเพลงอ่ะถ้าเราแบบไม่เราต้องเห็น reference คนทำเพลงหรือว่ามึงอันนี้คือเราแบบ
Days we were
ข้ามขั้นมากเลยนะเว้ยเรา อ่ะ
wild and free,
เวลาเราฟังเพลงเราจะต้องนึกถึงนักคา เรนถูกปะกับพี่จองแล้วเราก็จะรู้สึก
basic getting sprung.
feel good กับมันใช่ไหม
We used to dance the night away,
มันข้ามขั้นจากการที่เรา นึกถึงหน้าศิลปินนะ
hang out the whole next day,
คือต่อให้ผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้อะแต่ว่า
laughing, having
นึกถึงนักคาเรนก่อน
fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
เอ้
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
ย
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy.
Summer Love ปะ
Where did you go? Where did you go?
เป็นผู้ชาย taste ดีสุดๆ
Did you go?
เขาเป็นคน taste ดีเนาะดูจากหลายๆอันแล้วว่าแล้วเป็นคนอยู่นั่งดูอยู่ง่ายกินง่ายมากคือมีหลายๆคอมเมนต์ที่เราไปนั่งอ่านที่แบบแฟนคลับคาเรนพิมพ์อ่ะเราแบบรู้สึกว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนน่ะมันเป็นคำนี้จริงๆเนาะจริงคาเรน you are the safe zone for everyone นะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคำพูดที่เขาพิมพ์อ่ะเรารู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนดู vlog เยอะใช่ไหมคะแต่ว่า vlog คาเรนอ่ะมันพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แบบคอมเมนต์อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ในทิศทางที่แบบขอบคุณจริงๆนะวันนี้ที่แบบคาเรนไปออกไปเที่ยวแทนพวกเขาแบบเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ที่บ้านเขาไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยววันนี้คาเรนทำให้เขาได้ยิ้มอีกครั้งนึงหรือแบบบางคนที่แบบงานยุ่งๆดีใจที่คาเรนได้ออกไปเที่ยวแล้วก็มีการให้ค่าอาหารสุนัขอาหารหมาที่เพราะคาเรนเป็นคนชอบให้อาหารหมามากสุดๆหน้าวัดหน้าเวิร์ดคาเรนก็คือให้ทุกหมาและพี่จองก็คือชอบเล่นหมาล่าสุดคือเล่นหมาแบบไม่สนใจเพื่อนใจฝูงแล้ว ผู้ชายจิตใจดีสุดๆนะผู้ชาย คนมีผู้ชายแบบคาเลนและพี่จองเยอะๆนะคะบนโลกใบนี้รู้ไหมคะผู้ชายทุกคนได้ยินถ้าได้อยู่คลิปนี้นะคะ ควรเป็นผู้ชายแบบ taste คาเลนนะคะสไตล์คาเลนนะคะและพี่จองนะคะ เป็นให้ได้ครึ่งของพี่จองก็ยังดีค่ะพูดเลย พี่จองนี่ก็คือโดนหลอกเอามือแหย่รูปูช้ำไปหมด
You still gotta think about me, want someone.
เขาคือโปรดิวเซอร์เพลงที่ ใครก็มาร้องให้เขาได้ถูกใช่ปะ อันนี้คือคอนเซปต์ของคาเลนถูกปะไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เลยอ่ะไม่ได้ทำการบ้านมา
You still gotta think about me.
เพราะนี่ก็เป็นนักร้องผู้ชาย
But until you change your mind, you can put me on airplane mode.
Airplane Mode
Think about me.
อยาก คาเลนทำซับไตเติลหน่อยสิ I wanna see แป๊บนึงนะหรือว่ามันมีวะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตทุกคนที่ฉันป่วยด้วย อ่ะคุณเคอร์บี้ก็คือคนที่เป็นแบบ bad bad ใช่ไหมคะ I love vibe of this song such as a good vibe of this song. Listening to this song make I feel like I wanna look at the sky in the evening. Oh, healing mode. Oh, healing mode จริงๆ เขาไม่มีเพลงเนื้อเพลงให้เราหรอคะเนี่ย คาเรนมีเนื้อเพลงให้ดิฉันไหมคะเนี่ย No โอ้มีฟรีดาวน์โหลดด้วยเหรอ ดิฉันไม่ subscribe เขาได้ไงเนี่ยขออนุญาตค่ะโทษค่ะ
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me, want someone.
เคอร์บี้แต่งเองทำเพลงจริงๆฉันจะขอชื่นชมว่าคุณทำดีมากๆฉันจะฟังก่อนนอนขับรถยันอาบน้ำไปเลย แบบสับแบบไม่ ฉันอยากได้ยินพี่ ฉันอยากฟังพี่เคอร์บี้ ร้องเพลงอะ แล้วเคอร์บี้เขามาน้อยมากเลยเนาะ EP ที่ดิฉันไม่เคยดู EP เต็มๆที่เขามาเลยอะเขามา EP ไหนนะเดี๋ยวคนไปแปะให้ดิฉันหน่อยไหมใต้ลิงก์นี้ก็ได้ เรียกลิงก์คลิปนะ คือฉันเห็นเขาแบบๆอะแล้วทุกคนและแต่ว่าพี่เคอร์บี้จะอยู่ในทุกๆคลิปนะคะเพราะว่าจะถูกโดยเรียกโดยพี่จองและคาเรนตลอดเวลา ความรู้สึกเหมือนนอนฝันดีบนเครื่องบินจบทริปมีความสุข ได้ไปเที่ยวกับคาเลนและ the gang Melody and like make you happy just like I travel with you a happy ending and the trip amazing that I sleep in the airplane and was dreaming เฮ้ยคือทำไมคือคาเลนเป็นคน taste ดีแล้วก็จะคัดแบบแฟนคลับ taste ดีๆมาซะส่วนใหญ่หมดเลยเนาะจริงชั่วโมงนี้ต้องให้เขาจริงๆ อืมดีว่ะแป๊บนึงนะ ถ้าสัมผัสถ้าเรียงนะ ที่ชอบที่สุดนะสามเพลงที่ฟังมานะ ชอบ Airplane Mode แล้วก็ชอบ Where Did You Go แต่ Toxic Toxic เนี่ย คือมันได้ยินบ่อยจนมันหลอนนะ Toxic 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 สำหรับเพลงนี้น่าจะเป็นเหมาะกับฉันมากมากก็คือเพลง Eminem ขอโทษนะคะที่ฉันป่วยฉันเลยซื้อๆเยอะหน่อยสีดูลักซ์อ๋อ2 นาทีเองเหรอ
Let me be something you wanna keep in your head. If I'm your girlfriend, I won't let go of your hand. Yeah, and this point, 'cause you never see me. I'm better than you thinking you.
ผู้หญิงคนเดิมถูกปะ
You're not very simple, you. Yeah, and this point,
อารีนากัน เด้มาก
'cause you never see me.
เสียงผู้หญิงอะ
I'm better than you thinking you. You're not very simple, you.
อารีนากันเด้สุด
Yeah. Hold me to the waist, baby, touch me on my skin, oh, just love me. Let me be something that you never imagined. Hold me
ๆมีของกระ เทยนิดๆด้วยเนาะ
to the waist, baby, touch me on my skin, oh, just love me. Let me be. Hold me to the waist, baby, touch me on my skin, oh, just love me.
taste ดี มา
Let me be something that you never imagined.
ก
Hold me to the waist, baby, touch me on my skin, oh, just love me. Let me be something that you never imagined, imagine.
เข้าใจละ Hateberry น่าจะเป็น ชื่อวง
Something that you never imagined, imagine.
และคาเลนก็คือเลยทั้งชื่อ YouTube ตัวเอง ว่าคาเลน Hateberry แต่ว่าใน Hateberry เนี่ยมันน่าจะมีหลายคน
Something that you never imagined, imagine.
มีกี่คน Hateberry
Something that you never imagined, imagine.
คือดิฉันมารู้จักพร้อมทุกคนเลยนะดิฉันไม่ทำการบ้านด้วยนะดิฉันจะมาแบบ real ๆเลยนะทุกคนนะ
Just love me. Let me be something that you never imagined. Hold me to the waist, baby, touch me on my skin, oh, just love me.
เฮ้ยนี่ไง Hateberry สมาชิกเป็น Ariana Grande เวอร์ชัน Feel Good สามคนเหรอ ก็คือมีเพลงใน YouTube Spotify iTunes แป๊บนึงสิแป๊บนึงสิฉันอยากรู้ว่ากี่มี ฉันอยากรู้ว่ามีกี่คนอะ สามคน เพราะว่าในรูปมีสามคน ใช่ปะ คือมีพี่จองมีคาเลน อ้าวแล้วเนี่ย เออขอโทษค่ะ โอ้ยหวัด ขอโทษค่ะ ไม่อยากฟังอีกสักเพลงหนึ่งอะเอาเพลงที่แบบถ้าถามเรียงถึงความแบบชอบนะคะ อันนี้ละกัน feel เหมือนได้ไปเที่ยวกับคาเรนดีเป็นแบบ feel แฟน
Girl, you're just a bad kind of weight on me. Reminded by the way we used to make out, and you're just a kid in a candy store. Love. You want it now, you're gonna make something up.
โอ้โห
You can take me where you wanna,
คือแปลว่าเขาฟังเพลงแนวเดียวกับเราอ่ะ
You just wanna
เขาเลยทำเพลงแนวเดียวกับเราเนี่ย
that I take you where you wanna.
โคตรวัยรุ่นอเมริกาเลยอ่ะ ไม่เหมือนเป็นคนเกาหลีอ่ะ คือไม่ใช่ไม่คำว่าไม่เหมือนคนเกาหลี คนเกาหลีก็เป็นคนเกาหลีที่ taste ดี taste อเมริกาสุดๆอ่ะเข้าใจปะ ไม่ใช่คน taste Asian อ่ะ เขาเลยมีความอยู่ง่ายกินง่ายไงเธอ ใช่ไหมล่ะ ไปทะเลก็คือ แต่คือฝากถึงแม่ๆนะคะ แม่ๆทุกท่านที่ คาเลนไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะอย่าหลอกเงินคาเลน ให้มาหลอกเงินพวกหนูแทน พวกหนูยอมค่ะ
Girl, you're just a bad kind of weight
ยอมค่ะที่จะโดนแม่ๆหลอกเอง ชาวต่างชาติอย่าไปหลอกเขาเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งปีนี้มันปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะแน่ๆ นี่คือเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองของการท่องเที่ยวที่แบบ เวลามันหลอกต่างชาติแล้วมัน รู้สึกเจ็บใจแทนเขาจริงๆเนาะถ้าวันหนึ่งเขารู้อะ ว่าแบบเขาเป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาเลยเดินหลอกเงี้ย ซึ่งเขาก็เป็นคนดีมากจนบางทีเราไม่ควรไปหลอกเขาอะ เธอดีมาก เหมือนเที่ยวรอบโลกกับคาเลนคาเลนไปทำเที่ยว คาเลนเที่ยวเมืองไทยดีกว่าคาเลนเที่ยวเมืองไทยแล้วตลกคาเลนต้องพูดภาษาไทยค่ะ น่ารักน่ารักจริงๆค่ะ ตอนนี้คือ เป็นปีของคาเรนจริงๆ ฉันว่าที่คาเรนปังขนาดเนี้ย เพราะว่าคาเรนไหว้ พ่อปู่นาคา ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ ครั้งนั้นที่พูดตามพี่ผู้หญิง แล้วคาเรนก็คือ <laughs> อ้าวพูดตามนะ ก็พูดตามเลย <laughs> ตลกจริงๆเนาะตลกจริงๆอ่ะ ไหนดูสิ ข่าวทรงข่าวสดก็ไปลงข่าวคาเรนฉ่ำเลยนะ ก็คือคาเรนพี่จองแล้วก็นางแดนนะคะคาเรนเฮดเบอรี่ผู้ติดตาม follower กว่า 6.84 คนเจ้าของช่องชื่อคาเรนหรือว่าชื่อจริงว่า พาคินดุก อายุ 33 ปี เกิดวันที่ 7 กันยายน 1990 นะคะ ปัจจุบันเป็นโปรดิวเซอร์เพลงแนว EDM นายแบบแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ ก็คือเขาเป็นเจ้าของร้าน K-Bomb ถูกไหมก่อนหน้านี้ เพราะว่าเคยเห็นพี่นินิวไปถ่ายอยู่ มักจะถูกเสมอว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ตอนนี้เขามักถูกเข้าใจว่าผิดเสมอว่าเป็นคนไทย คาเรนมาเดินทางมาที่ประเทศไทยร่วมกับเพื่อนร่วมวงก็คือเคอร์บี้ คุณเคอร์บี้ที่ taste ดีสุดๆ bad bad สุดๆป้าป่าสุดๆ นี่แหละฟ้ารักพ่อของจริง นะคะ แล้วก็มีเพื่อนชื่อเคอร์บี้ ก็ทำเพลงมาด้วยกัน ทั้งคู่เป็นดีเจที่เกาหลี แนว EDM แล้วก็มาทำที่ไทย แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนไทยเป็นอย่างดีอ๋อแปลว่าเขาก็เคยแบบไปงานดนตรีอะไรพวกนี้หรอ ใช่ปะ เขาเคยทำงานดนตรีแนวนั้นปะ แล้วก็แบบ feel ว่า ดังจากการเป็นดีเจมาก่อน อือหือ แล้วก็พี่จองคือนักธุรกิจหนุ่ม วัย34 ปีคาเรนบอกว่าจำไม่ได้ว่ารู้จักกันได้ยังไง แต่มารู้จักพี่ชายคนนี้ที่ประเทศไทย แล้วก็รู้จักว่ารู้ว่าพี่ชายคนนี้ใจดีมากๆก็อยากรู้ว่าความว่านักธุรกิจของพี่จองคือพี่จองเป็นอะไร โดยพี่จองเนี่ยถือเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งนี้เลย ด้วยความรักที่เป็นพี่ชายใจดี สายเปย์จริงๆค่ะพี่จองแบบสุดๆ ครั้งหนึ่งพี่จองเคยตั้งแคปชั่นรูปถ่ายตัวเองไอจีส่วนตัวเกี่ยวกับอาชีพของตัวเองว่า ถ้าถามว่าอาชีพผมคืออะไร ก็คืออาชีพกินแล้วนอนครับ มึง ทุกๆ ครั้งนะคะ เราจะเห็นนะคะ พี่จองจะมีเงินอยู่ในตัวนะคะ แต่ถ้าพี่จองไม่มีเงินเมื่อไหร่พี่จองก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาพร้อมเพย์พร้อมสแกน นี่แหละค่ะ ผู้ชายในอุดมคติของผู้หญิงทุกคนจริงๆ สุดๆเลยอะ love อะแล้วน้องชายสุดท้องนะคะ ก็คือน้องแดน คิมอินยอน หนุ่มนักศึกษาวัย 25 ปีอาศัยอยู่ที่เมืองไทย โดยน้องแดนเนี่ยรู้จักกับเคอร์บี้เพื่อนสนิทของคาเรนจนมีโอกาสรู้จักและก็สนิทสนมกันน้องแดนเนี่ยเป็นนักศึกษา A-BAC เป็นชาวเกาหลีแท้ๆเลยเป็นนางเป็นเด็ก A-BAC อ่าฮะแล้วก็ทุกคนก็มี IG ดูเดี๋ยวทุกคนต้องไปตามนะคะ IG CULLEN HATEBERRY Curdy Hateberry แล้วก็พี่จัง _KD แล้วก็ Dan _IY นะคะ ปีนี้เป็นปีของเขาจริงๆค่ะ ดิฉันเชื่อว่าเหตุผลที่เขาปัง เพราะปีหน้าจะเป็นปีพญานาค และสองคนนี้ไปไหว้แล้วค่ะ ได้เปิดเลขที่บัญชีแล้ว และพูดตามพี่สาวคนนั้น ที่ใช่เหงาหน่อย แล้วก็คือพูดตามฉ่ำๆไปเลย นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง คนที่ดิฉันพวกเราเป็นคือช่องเรามันเป็นช่อง supporter ถูกไหมอะไรที่เรารักมากศิลปินที่เรารัก หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศิลปะบันเทิงอ่ะเราก็จะมาแบบมาชอบด้วยกัน แล้วก็มาคุยในสิ่งนั้นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันนะคะ ที่ขออนุญาตป้ายยาก็คือช่อง CULLEN HATEBERRY แต่ว่าเราไม่ได้เปิดคลิปในช่องทุกคนไปดูเองกันนะคะ ไปเพิ่มยอดวิวให้เขาด้วยแล้วก็ให้เขาได้ยอดฉ่ำๆแต่ว่าวันนี้ถือว่าโอกาสเป็นโอกาสค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยฟัง ทุกคนอาจจะได้ฟังกันค่ะ Toxic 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 แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาเปิดอีกสักสามทั้งสามเพลงสี่เพลงเลยวันนี้ ให้ทุกคนฟังแล้วก็มาฟังร่วมกัน เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยฟังกันแล้ว แต่ว่า น่าจะมีหลาย ๆ คนไม่เคยตั้งใจฟังจริง ๆ นะคะ เพลงที่ฉันชอบที่สุดนะ ที่ฉันชอบเพลง Airplane Mode เพราะว่าที่ฉันรู้สึกว่าความหมายมันเท่ดีอะ แล้วก็ที่ชอบรองลงมานะคะ ก็คือ Take Me รองลงมาก็คือ Where Did You Go <laughs> แต่ว่า Toxic Toxic ก็คือท้ายสุด Toxic Toxic พวกเราเป็นคน taste ดีค่ะ เพราะว่าเราจะดูอะไรแบบที่ taste ดีๆนะคะ ช่วงนี้เป็นคนช่วงที่ทุกคนนะทำท่องเที่ยวเยอะมากคาเรนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตอบโจทย์กับคำว่าการเป็นยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวที่แบบไม่ทับเส้นใคร แล้วก็สอนให้เรารู้ว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแบบเนี้ยมัน work สุดๆแล้ว แล้วเขาก็สอนให้เราหลาย ๆ อย่างมากคาเรนสอนให้เราเป็นคนแบบเป็นคนนอบน้อมมากขึ้น เพราะเราเป็นคนใจร้อนถูกไหมเวลาเราพูดเราจะแบบมีคำหยาบเยอะอะไรเงี้ย คาเรนทำให้คนเป็นเรากลายเป็นคนแบบ พูดเพราะมากขึ้น คาเรนทำให้เราเป็นคนที่แบบจากเป็นคนที่อยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ไปเที่ยวแบบไปเที่ยวบึงกาฬไปเที่ยวกาญจนบุรีไปเที่ยวอะไรที่คาเรนไปเที่ยวอะเราไม่ไปอะ แต่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นมันดูมีเสน่ห์แล้วทำให้เราอะอยากไปได้อะนี่คือมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะที่เป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์อะ จำเป็นต้องทำและคาเรนทำออกมาได้ดีมากแบบไม่ตะขิดตะขวงใจ เพราะว่ายูทูบเบอร์คือคนที่ชวนไปเที่ยว ดูคลิปเขาและอยากไปเที่ยว บางคนโชว์ภาพสวยนู่นเนี่ยแต่ว่าความ realistic ที่คาเรนทำเนี่ยทำให้เรารู้สึกถึงความแบบ ความจริงอะ เที่ยวแบบจริงๆเล่าแบบจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจเลยที่แบบเขาใช้เวลาแบบไม่นานแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในแบบประเทศไทยทุกวันนี้โหคลิปทุกวันนี้นะครึ่งวันก็ล้านวิวแบบหลายคลิปมากรวมไปถึงแบบ คลิปพี่จูดี้ <laughs> พี่จูดี้ก็คือแบบ เป็นแบบพี่สาวที่ เถื่อนถึกเถื่อนมากนะคะแล้วก็ล่าสุดที่มีดราม่าแต่ว่าดิฉันไม่สนใจนะเรื่องที่เขาเข้าไปหยิบไผ่กันในนั้นอะ เพราะรู้สึกว่า มันไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะ แล้วมันก็เป็นมุมมองอะมองให้ผิดมันก็ผิดมองให้ถูกมันก็ถูก คนต่างจังหวัดก็บอกว่าเขาก็ทำแบบนี้กันปกติทำไมต้องดัดจริตถึงอะไรอย่างนั้นใช่ไหมส่วนคนบางคนก็มองว่า เป็นพื้นที่ของเขาหรืออะไรก็ตามแต่เรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่ผิดแบบ 100% น่ะ ในมุมมองของทุกคนในนี้รู้สึกว่ามันคนรู้สึกผิดแล้วก็เห็นด้วยแค่ประมาณ 20% เองแต่อีก 80% น่ะมองว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ถูกอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่าถูก แปลว่าคนส่วนใหญ่ยอมรับว่าสิ่งที่ พี่จูดี้ทำอ่ะมันทำได้แล้วก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองแล้วก็ได้เกิดการถกเถียงกันจริงๆในโลก X นะคะ Twitter ที่หลายๆคนแบบ พูดอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เราไปเห็นคอมเมนต์แล้วก็โอ้ด่ากันไปด่ากันไปเถียงกันไปเถียงกันมาก็ไม่จบไม่สิ้น แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นถ้าถามถึงคุณูปการในการที่เราแบบไปพูดถึงมันอะแม่งมีคุณค่าจริงๆนะ YouTube บาง YouTube คือเขาแบบทำให้เราได้เห็นมุมมองว่า มันทำจริงได้ป่าวะหรือว่ามันทำไม่ได้ แล้วเราอ่ะจะอยู่เลือกเราคิดเห็นยังไงการที่แบบเขามาจุดประกายให้เราได้แสดงความคิดเห็นเนี่ยแหละน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการที่แบบทำให้เราเกิดปัญญา และเขาเลยก็ทำให้เราเกิดปัญญาแล้วก็เกิดรอยยิ้มนะคะแล้วก็มีความสุขในทุกวันแบบนี้ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับช่อง YouTube แห่งปี YouTube ท่องเที่ยวแห่งปีดิฉันยกให้เป็น YouTube ท่องเที่ยวแห่งปี 2023 เลย CULLEN HATEBERRY นะคะขอบคุณพี่จองด้วยขอบคุณ พี่จูดี้นะคะสุด love นะคะแล้วก็ขอบคุณ น้องแดนนะคะรวมไปถึง คุณเคอร์บี้ที่ไม่ค่อยจะเห็นหน้าเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ในชื่อมีชื่ออยู่ในทุก EP นะคะขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเปิดใจดูช่องที่สุด Official นะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันนี้ไอเยอะวันนี้แบบไม่สบายนะขอโทษจริงๆนะบ๊ายบาย